ฮัลโหลสวัสดีค่ะเหมือนเงียบชาว Socialcam นะคะตอนนี้เจด้าอยู่ที่โรงเรียนนะคะก็คือแบบตอนนี้หิวมากตอนนี้ทำงานแล้วก็แบบหิวมาก
ฟังออกที่ไหนได้นะ
นั่นแหละค่ะ นั่นแหละก็คือเมาส์มอยอยู่เรื่องการทำงานมีชนีหีแตกแต่เขามา นั่นแหละก็คือหิวตอนนี้นะคะ โอ๊ยตั้งจับไว้งั้นนั่นแหละนั่นแหละคือเจด้าเขาก็เลี้ยงข้าวนะคะ และทีนี้เขาก็มีอยู่3อย่างมีกะเพราหมูไข่ดาวมีให้ไก่นะแล้วก็ขาหมูนะคะแล้วก็ซีอิ๊วนะคะเจด้าเลือกกินนะทั้ง3อย่างนะคะเจด้าเลือกกินทั้ง3อย่างไม่เลือกกินอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่าเจด้าแบบ
ตะกะ
จะเรียกว่าตะกะก็ว่าได้ยี่แพ้อย่างนี้สิอย่างนี้ นั่นแหละคือนี่ ไม่แกล้ง
กูขำสติกูไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
เวอร์วันมาก
ของฟรีก็อร่อยเป็นธรรมดาค่ะ
โอ้โห อร่อยจริงอันนี้อร่อยจริง
คือ
อุ้ยอร่อยมากเลยอ่ะเฮ้ยแบบ
น้ำพี่เหรอ
อาหารที่เราปรุงเอง มันจะอร่อย มันกับก๋วยเตี๋ยว มันจะอร่อยแล้วก็ไข่เจียว
อร่อยอ่ะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วอ่ะ
ใช่ เวอร์เวิร์นมาก
ตีนเลย
นี่ค่ะคุณแม่ค่ะคำต่อไปค่ะแบบเวอร์เวิร์นแบบอลังการมาก
สุดกระเพาะ
สุดกระเพาะสุดกระเพาะ
สุดติ่ง
สุดติ่ง
เฉพาะเจด้าเลยไม่ต้องไปเลียนแบบใครสุดกระเพาะเลยอ่ะอุ๋ยแบบเฮ้ยแบบสุดกระเพาะ
สุดกระเพาะมากเลย
เฮ้ยอร่อย เฮ้ยอร่อยอ่ะเฮ้ย
ไม่ได้ผักล้วนนะคะ อีกสักพักจะได้นอนกิน
มึงนั่งกินอย่างนั้นมึงมุดดิ้นลงไปแดกเลย
ค่ะ
คืออยากจะบอกว่าข้าวผัดมีแต่ผักกับไข่
ใช่
อร่อยมากจริงๆไม่มีคำว่าตอแหล
มีแค่คำว่าโกหกแค่นั้นเอง
อ่ะพี่บอกกินไหมไม่กล้ากินแล้วมั้ง
ไม่กินแล้ว